เมื่อความเหลื่อมล้ำเป็นปัญหาที่จีนต้องจัดการอย่างเด็ดขาด นโยบายเจริญรุ่งเรืองร่วมกันจึงกลายเป็นทางออกเพื่อช่วยรัฐบาลสร้างสังคมแห่งความเท่าเทียม คนรวยต้องจ่ายภาษีมากกว่า ส่วนคนจนก็มีโอกาสลืมตาอ้าปาก หากสิ่งหนึ่งที่รัฐมุ่งเป้าก็คือการบริโภคที่เกินความจำเป็นโดยเฉพาะในกลุ่มไฮโซที่มักใช้เงินไปกับการซื้อสินค้าแบรนด์หรูเพื่อสะท้อนภาพลักษณ์และรสนิยมของตัวเอง ซึ่งที่ผ่านมาภาครัฐได้พยายามรณรงค์ผ่านสื่อให้คนหันมาจับจ่ายอย่างคุ้มค่า ทั้งยังลงดาบดาราและนักธุรกิจที่เลี่ยงภาษีหรือร่ำรวยผิดปกติให้ดูเป็นตัวอย่างมาแล้ว การที่จีนประกาศเอาจริงกับความฟุ้งเฟ้อจนเกินงามยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อตลาดสินค้าฟุ่มเฟือยและแบรนด์ดังจากทั่วโลก จนต้องกลับมาตั้งหลักปรับตัวให้ทันกับสภาพสังคมที่เปลี่ยนไป
ยุคนี้ใครๆก็อยากไปลงทุนที่ประเทศจีนกันทั้งนั้นนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มสินค้าหรูหรือว่าแบรนด์ luxury จากต่างชาติที่มีจีนเป็นกลุ่มลูกค้าสำคัญค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะแบรนด์จากต่างชาติคงต้องทำงานหนักกันสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะจีนเริ่มไม่ค่อยสนับสนุนให้คนบริโภคสินค้าฟุ่มเฟือยค่ะ
ทุกวันนี้จีนคือกลุ่มลูกค้ารายใหญ่ที่ซื้อสินค้าแบรนด์หรูจากต่างชาติ โดยยอร์กวูดประธานหอการค้าสหภาพยุโรปในจีนเคยกล่าวว่าร้อยละห้าสิบของผู้บริโภคสินค้า luxury จากทั่วโลกก็คือจีนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งถ้าคนรวยในจีนลดการซื้อนาฬิกาจากสวิตช็อปเสื้อผ้าจากอิตาลีและรถหรูจากยุโรปน้อยลงก็คงสะเทือนวงการสินค้า high-end ไม่น้อย นี่จึงเป็นเหตุผลที่หลายแบรนด์ดังระดับ global ต้องปรับตัวเพื่อให้ได้ค้าขายในแดนมังกรต่อไป ซึ่งสิ่งที่เริ่มต้นได้ง่ายๆก็คือการปรับรูปแบบสินค้าและราคาให้คนระดับกลางสามารถเข้าถึงได้ แม้อาจต้องเจ็บตัวจากกำไรที่ลดลง หากก็เป็นประโยชน์ในสถานการณ์ที่สินค้าฟุ่มเฟือยกำลังถูกเพ่งเล็งจากทางการจีน
ไม่ว่าคุณจะมาจากแบรนด์หรูหราระดับโลกยังไงอยู่ในเครือ แอล วี เอ็ม เอช หรืออะไรก็แล้วแต่คุณต้องปฏิบัติเงื่อนตามเงื่อนไขของที่เรากำหนดอย่างที่บอกว่า เอ่อเป็น นโยบายเจริญรุ่งเรืองด้วยกันถูกต้องไหมคะ มันจะต้องปฏิบัติให้มาอยู่ในมาตรฐานแบบกลางๆ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็น product ที่ชนชั้นกลางจับต้องได้ ดีไซเนอร์ทั่วโลกต้องทำตามหรือเปล่า แน่นอน เธอสั่งได้หมดเลย เพราะฉะนั้นทุกคนหวังต่างหวังตลาดจีน ขอขอเรามีตลาดแค่เปอร์เซ็นต์เดียวของจำนวนประชากรของเขาเราก็กำไรแล้วอะ
สรุปก็คือ หนึ่ง การที่แบรนด์เนมควรจะนำ culture หรือวัฒนธรรมจีนหรือศิลปะของจีนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสินค้าของตนเองด้วย เพื่อทำให้คนจีนเนี่ยรู้สึกว่าเขามีความภาคภูมิใจนะคะ อันที่สองก็คือเรื่องของการขายนะคะ และการประชาสัมพันธ์ควรจะทำในแพลตฟอร์มที่เป็นแบบออนไลน์นะคะ หรือสื่อโซเชียลที่ไม่เอิกกระเริกเกินไป และอันที่สามก็คือการที่ภาคธุรกิจของสินค้าแบรนด์เนมเหล่านี้นะคะทำแคมเปญหรือกิจกรรมในการช่วยเหลือสังคมการบริจาคเงินนะคะ เพื่อให้สังคมจีนหรือภาคราชการของจีนเนี่ยได้มองเห็นว่าธุรกิจเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เข้ามากอบโกยอย่างเดียว แต่ได้เข้ามาช่วยเหลือสังคมของจีนให้ดีขึ้นด้วย
แม้ว่าจีนจะหยิบนโยบายมั่งคั่งร่วมกันมาใช้เพื่อลดช่องว่างในสังคม หากในแง่หนึ่งก็ทำให้จำนวนผู้มีฐานะเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกัน
Be a
ซึ่งการเข้า ถึงตลาดใหญ่อย่างจีน
That's what you aim to. When you're working, you are trying to
อาจมีข้อ จำกัดอยู่บ้าง แต่ก็ไม่อาจหยุดยั้งการเติบโตทางเศรษฐกิจได้ การค้าขายกับจีน จึงยังเป็นโอกาสสำหรับ
At a time when most of the luxury world still felt unsure about digital
ธุรกิจจากทั่ว โลก ที่สามารถปรับตัวให้
and focused more on traditional brick-and-mortar stores,
ทัน กับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นใน
much has changed. Today, the Pavilion is home to more than two hundred of the world's top brands.
แดนมังกร พัสชน พงเพียจันทร์
Luxury Pavilion wants brands to redefine the luxury experience
ไทยพี บี เอส รายงาน
and truly connect with consumers unlike ever before.